สบายดี สวัสดีครับผม Hello everyone. Welcome to Dirk channel again. I'm here at the intersection of Muang Xai district, uh, Oudomxay province. Now you see the sun came out now at two o'clock at noon time. So this morning I do I already do two clips. So no sunrise at all until right now. So I will take you uh, to walk around uh, this uh, eh, in this town. Yeah. So from over there, that way, so you can go to uh, Luang Prabang province. And on my right hand, right hand side here, you can go to uh, Luang Namtha province. Yeah. So go that way, you go to a Ban Chin or uh, Lao China uh, railway station uh, on that way. And the bus station is over there too. And go back here and turn right, you can go to uh, เมืองหลา uh, and you can go to the พงศลี Yeah. เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็อยู่สี่แยกของเมืองไซแขวงอุดมไซนะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นอ่าสี่แยกเนาะถ้าไปซื้อพุ่นอืมไปซื้อพุ่นจะเป็นบ้านทิน แล้วก็ไปหาทางอ่าสถานีรถไฟเนาะแล้วก็สถานีรถไฟแดแล้วก็สถานีรถอ่าขนส่งเนาะไปทางนั้น แล้วไปทางนี้ท่านสามารถไปทางหลวงพระบาง หรือมาที่หลวงพระบางเนาะไปเนาะแล้ววันนี้ขึ้นมาเหนือนี้ ท่านสามารถไปอ่าหลวงน้ำทาเนาะเนาะไปหลวงน้ำทาแล้วก็กลับขึ้นมานี้ ขึ้นไปถึงนี่เนาะอย่าขึ้นไปถึงนี้ อันนี้พอเป็นวงเวียนข้างในเด้อแยกขวาท่านสามารถไปแขวงผงสลีเนาะคนนี้เนาะประมาณนั้น แล้วข้าพเจ้าก็สิพาพวกท่านย่างเบิ่งตัวเมืองของอ่าเมืองอุดมไซเนาะอ่าอ๋อตัวเมืองของเมืองไซแขวงอุดมไซเนาะคนนี้เนาะแต่ว่าผิดไปก็ขออนุญาตด้วยคนนี้เด้ออืมคนก็ต้องมีผิดพลาดหรอกคนนี้เนาะ Yeah. แต่ข้าพเจ้าก็สิบ่ <laughs> ได้ไปนะลบคืนหรือกวดคืนเนาะก็ขออภัยไปแล้วเนาะก็เพียงแต่เท่านั้นเนาะ โซนก็สิเป็นอันน่ะกลุ่มของคนจีนนะข้างในเด้อ เป็นตลาดของคนจีนเนาะ เพราะว่าข้าพเจ้าเห็นอ่าโรงแรมเซิงซั่งบ่ได้เนาะเซิงซั่งก็ก็ภาษาจีนอยู่แล้วเนาะแถวนี้ก็เป็นเป็นห้านอันน่ะโทรศัพท์แซมแซมซังแล้วก็ vivo เนาะส่วนหลายจะก็เป็นยี่ห้อของของจีนเนาะว้าวนักน้อยเนาะผู้สาวก็ยิ้มเนาะพระเจ้าบ่ได้อายกล้องนะพี่น้องเด้อเจ้าบ่ได้อายกล้องเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าเห็นมาหลายคลิปแล้วเขาเจ้าเห็นกล้องเขาเจ้ายิ้มใส่รถเนาะอ่าโอเคก็สิย่างไปต่อพี่น้องก็คือกับว่าข้าพเจ้าเว้าข้าพเจ้าพยายามเฮ็ดคลิปเอ่อให้มันได้หลายเนาะให้มันได้หลายที่สุดเท่าที่จะหลายได้ <laughs> ไปใส่ก็บ่อยากเสียเวลาเนาะอ่าเข้าไปห้อมนั่งเนาะข้าพเจ้าก็เคยคลิปเอ่อเทื่อนึงแล้วที่ข้าพเจ้ามาที่แล้วนี่เนาะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเซิงซั่งอีกเนาะก็เป็นไหนเนาะแล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแดแล้วก็เป็นโรงแรมแดข้างในหลายว้าวมื้อนี้มันอาทิตย์เด้นี่ข้างในมันอาทิตย์คนก็ยังเอ่อเนาะเป็นมื้อพักเนาะกับการท่องอ่าการสัญจรก็คือว่าครึกครื้นหน่อยนึงเนาะก็หมายความว่าเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตกับโรงแรมนี่ชื่อเดียวกันก็สิแม่นเจ้าของเดียวกันเนาะว้าวท่านรู้แล้วว่าอ่าคนจีนเนาะเขาเจ้าเข้ามาลงทุนในประเทศเราหลายหลายคันมื้อเนาะหลายคันมื้อหั่นล่ะมาเกือบซุมื้อเนาะอ่าคนจีนก็อยู่แถวเหนือส่วนหลายคนจีนค่อยเด้อเพราะว่าข้าพเจ้าได้ท่องเที่ยวมาหลายแขวงแล้วเนาะแขวงอุดมไซนี่คนจีนหลายเนาะอ่าแขวงบ่อแก้วเนาะเมืองเมืองต้นผึ้งก็หลายคือกันเนาะเนาะว้าวเมืองต้นผึ้งก็หลายคือกันแล้วก็แขวงหลวงน้ำทาก็หลายเนาะอันนี้ก็แขวงอุดมไซว้าวก็มีหลายชนเผ่าเขาเนี่ยอย่าขมุเอ่ออาคาเนาะอากอเนาะแล้วก็ไทลื้อก็หน่อยนึงแล้วก็คนอ่าชนเผ่าน้อยเนาะที่อยู่เบื้องนี้แต่ว่าส่วนหลายอุดมไซนี่เขาเจ้าจะปากแบบคนเวียงจันทน์เลยขนาดเด้อปากแบบคนเวียงจันทน์เนาะเพราะว่าข้า <laughs> ข้าพเจ้าก็ไปเลาะไปเลาะมาหลายหลายอ่าคุ้มเลยเนาะส่วนหลายเจ้าจะปากภาษาแบบคนเวียงจันทน์เด้อ ໂຕນີ້ເນາະ ຢູ່ຟາກນັ້ນ ວ້າວ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍໄປຟາກນັ້ນຊະເນາະ ເພາະວ່າມັນກະຮົ່ມແດດເນາະ ຢູ່ເບື້ອງນີ້ມັນຢາກແດດໜ້ອຍໜຶ່ງໃຊ່ໄໝເນາະ ແດດໜ້ອຍໜຶ່ງ <laughs> ອະນຸຍາດເດີເດີ ອະນຸຍາດ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າເຫັນເອີທະນາຄານເນາະ ເຫັນທະນາຄານ ອືມ ທະນາຄານແຫ່ງ ສປປ ລາວ ພາກເໜືອທີ່ແຂວງອຸດົມໄຊ ວ້າວ Bank of the Lao P D R Northern Region Office Oudomxay province. Wow, huge, huge นะ ว้าว ธนาคารแห่ง สปปลาวได้ขนาดไหนเนี่ยแต่เป็นของภาคเหนือข้าพเจ้าก็หาได้ยินเนาะ ว้าว huge อยู่ตั้งข้างโรงแรมเซิงสร้างไปเลย ว้าว ไปย่างต่อนะครับเนาะ ย่างกันต่อ ข้าพเจ้าขออยู่เบื้องคมซะเนาะ แล้วมีอย่างข้าพเจ้าสิคอยเว้าสู่พี่น้องฟัง เว้าสู่พี่น้องฟัง ทางนี้สิไปหลวงทาหลวงทาได้ไหมเด้อ ทางนี้ไปหลวงทาได้เนาะ ว้าว อันนี้ก็เป็นห้างของคนจีนกับเจ้าเนาะ เป็นห้างเครื่องก่อสร้าง บริษัทฮงเซินฮงเซินเด้อว้าว ก็จะต้องการพนักงานสายหนึ่งคน อืม ถ้าใครอยากเฮ็ดเวียกเชิญเด้อขน่อยเด้อ อืม ส่วนหลายเป็นบริษัทจีนเนาะ อากาศวันนี้บริษัทรถจักร แปลงรถจักรซ่อมรถจักร ว้าว ว้าว อันนี้เป็นห้าน ว้าว รถจักรโคลาวข้างใน รถจักรโคลาว โคลาว motorcycle ว้าว in เมืองไซอุดมไซ บริษัทนี้ดังข้างในบริษัทนี้ดัง ว้าว โคลาว ถ้าเป็นคนคนจีนเขาเขาเจ้าก็เซ่ให้สักหน่อยแล้วเนาะ Yeah. So like I said, the most uh, the most uh, business here is uh, belong to uh, Chinese people a lot, you know, more than uh, fifty percent. Can I, can I say that? Yeah. เนาะอันนี้เป็นบ้านวังไฮเด้อครับเด้อบ้านวังไฮเบื้องนี้เนาะเดี๋ยวบ้านวังไฮอ่าแล้วก็เบื้องนั้นเป็นบ้าน <laughs> ป่าซักเนาะว้าว ອັນນີ້ບ້ານວັງໄຮ ຄຸ້ມບ້ານວັງໄຮເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ໃນຂ້າເຈົ້າເຫັນຫຍັງກັບກອງບັນຊາການ ປກສ ເມືອງ ເອີ ເມືອງໄຊເນາະ ຂ້າເຈົ້າເຫັນເຂົ້າໄປເນາະ ກໍຊິບໍ່ໄປ ເອີ ໃກ້ເພິ່ນປານໃດເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍຍ່າງທາງໃຫຍ່ໄປຊະ ທາງຊິໄປເມືອງຫຼວງນ້ຳທານີ້ເນາະ ວ້າວ ແດດກໍພໍດີອອກມາເຂົາໜ່ອຍ ອັນນີ້ກໍຫຍັງ ກະຊວງຫຍັງບຸນີ້ນະ ກົມຫຍັງ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເປັນປ້າຍເນາະ ອ່າ ເຫັນແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ຕັດກຸ້ງໄງ <laughs> ໂອ້ ລັດວິສາຫະກິດ ເອີ ປະສົມ ອ່າ ລາວໂທລະຄົມເນາະ ໂອເຄ ລາວເທເລຄອມ ລາວ ອຸດົມໄຊ province ໂອເຄ ອອກມານອກນີ້ກໍກໍໄຄຂະໜາດເນາະ ອອກມານອກ ເພາະວ່າແຖວນີ້ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ເຄີຍມາຍ່າງຈັກເທື່ອ ກໍຂໍມາຍ່າງເບິ່ງເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຍ່າງໄປແຖວ ອ່າ ຊິອອກໄປທາງ ອ່າ ຜົ້ງສາລີແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ມາທາງນີ້ເນາະ ຊິໄປຫຼວງນ້ຳທາ ແລ້ວແຖວ ອ່າ ຊິອອກໄປໃສ່ເມືອງຫຼວງພະບາງ ແຂວງຫຼວງພະບາງ ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄປໄປເຮັດຄລິບຢູ່ແຖວນັ້ນແລ້ວເນາະ ວ້າວ ອັນນີ້ ອ່າ ຊິໄປທາງຊິໄປຫຼວງນ້ຳທາ This way you can go to uh, ຫຼວງນ້ຳທາ province, and opposite opposite behind me you can go to uh, Luang Prabang province. Yeah, because you're over here, uh, Oudomxay province. Yeah, I came here back and forth four times already. When I came from uh, Vientiane capital, and then by train, and then I uh, stop by here for two nights, and then travel by bus go to uh, Luang Namtha. From Luang Namtha by bus again. Uh, I use bus go to uh, uh, Bokeo province, like Tonpeng and Huai Sai district. Yeah, and then come back here again, and then go to Pong Phongsali province. Yeah, something like that. ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈຸດໃຈກາງແມ່ນອຸດົມໄຊ ຖ້າທ່ານຢາກໄປແຖວ ອ່າ ຜົ້ງສາລີ ຫຼືວ່າໄປຫຼວງນ້ຳທາ ມັນຕ່າງ ມັນມັນຢູ່ຄົນລະເຂດກັນເລີຍເນາະ ຄົນລະເຂດກັນ ເພາະຂ້າຂ້າພະເຈົ້າເຂົ້າອອກເຂົ້າອອກຢູ່ນີ້ກໍສາມສີ່ເທື່ອແລ້ວ ອ່າ ເມື່ອຄືນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍທ່ອງທ່ຽວມາຈາກ ເດີນທາງມາຈາກ ອ່າ ບໍ່ເຕັນເນາະ ແຂວງຫຼວງນ້ຳທາ ແລ້ວກໍມາຢູ່ <laughs> ເຂົ້າມາເມືອງໄຊນີ້ອີກຄືນໜຶ່ງເນາະ ເຂົ້າມາຢູ່ເມືອງໄຊນີ້ອີກຄືນໜຶ່ງ ແລະຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ເຮັດຫຼາຍຢ່າງແລ້ວເນາະ ອ່າ ມາທີ່ແລ້ວຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ໄປ ອ່າ ນ້ຳກັດແລ້ວເນາະ ໄປນ້ຳກັດ ອ່າ ທໍລະປາເນາະ ທີ່ເປັນນ້ຳຕົກທີ່ດັງ ອ່າ ຂອງແຂວງນີ້ເນາະ ອ່າ ຂ້າພະເຈົ້າເຫັນຍັງເປັນກອງບັນຊາການທະຫານແຂວງເຖິງເຫັນເນາະ ວ້າວ ອັນນີ້ ອ່າ ສິ່ງທີ່ຢາກເຮັດເນາະ ພູໂທ ອ່າ ຂຶ້ນພູໂທເນາະ ໃຊ້ເວລາໃຊ້ເວລາປະມານສອງຊົ່ວໂມງ ແຕ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ມີຄວາມສາມາດຈະເຮັດໄດ້ເພາະເວລາສັ້ນ ອ່າ ຖ້າຂ້າພະເຈົ້າໄປຂຶ້ນ ອ່າ ຍາມນີ້ເນາະ ນີ້ກໍປະມານເກືອບຮອດສອງໂມງເນາະ ສອງໂມງປາຍແລ້ວ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຂໍໂຈະໄວ້ເນາະ ບາງທີມີໂອກາດຂ້າພະເຈົ້າກໍຈະກັບມາໃໝ່ເນາະ ສຳລັບພູໂທ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄປເມືອງຫຼາແລ້ວເນາະ ອ່າ ເມືອງຫຼາກໍຂຶ້ນກັບ ອ່າ ແຂວງອຸດົມໄຊນີ້ແຫຼະ ຍ້ອນທີ່ມີວັດພະເຈົ້າສິງຄຳເນາະ ວັດພະເຈົ້າສິງຄຳซึ่งເປັນວັດທີ່ມີປະຫວັດສາດເນາະ ທ່ານສາມາດ ອ່າ ໄປເບິ່ງຄືນຫຼັງ ອ່າ ຄລິບຂ້າພະເຈົ້າກ່ຽວກັບ ອ່າ ວັດ ອ່າ ພະເຈົ້າສິງຄຳເດ້อเด้อ ກ່ຽວກັບພະເຈົ້າສິງຄຳເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າກໍທຳໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ ເອີ ໂອ້ ຍັງມີຖ້ຳ ອ່າ ຍັງມີຖ້ຳຕົວໜຶ່ງ ອ່າ ຖ້ຳຈົມ ຈົມຢ່າງไรกันเนาะ ອ່າ ຂໍອະນຸຍາດເด้อຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ຈື່ ຈະຫ່າງຈາກອຸດົມເມືອງໄຊນີ້ໄປປະມານຫ້າສິບຫຼັກ ທາງຊິອອກໄປຫຼວງນ້ຳທາພຸ້ນລະ ທາງນີ້ແຫຼະຄັນເນາະ ເອີ ທາງນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ຊິໄປຫຼວງນ້ຳທານີ້ຄັນນີ້ ຈາກນີ້ຂີ່ລົດບັສ ອ່າ ໄປຫາຫຼວງນ້ຳທາ ປະມານສອງຊົ່ວໂມງປາຍ ຖ້າທາງດີເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າໄປທີ່ແລ້ວນີ້ໃຊ້ປະມານສາມຊົ່ວໂມງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທາງບໍ່ດີປານໃດເນາະ ແຖວເໜືອເນາະ ທ່ານເຫັນພູຜາປ່າໄມ້ນີ້ຫຼາຍເນາະ ຫຼາຍຂະໜາດເນາະ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນທາງລົງໄປບ້ານຄົນເນາະ ທາງລົງໄປບ້ານຄົນກໍເປັນເປັນອ່າ ຫ້ອມຊິລົງໄປເນາະ ເມືອງທີ່ວ່າມີອ່າ ພູຫຼາຍນີ້ຄືເນາະ ອ່າ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງນີ້ ຕັ້ງຢູ່ເທິງພູນີ້ ໜຶ່ງກໍແມ່ນຜົງສາລີເด้อครับเด้อ ผงสาลีนี่แม่น ว้าว ลำดับหนึ่งเลยขนาดเนาะ อ่า ผงสาลี เมืองเราแข่งผงสาลีหน่อย ข้าพเจ้าก็ได้เป็นสะพัดมาแล้ว ข้าพเจ้าก็มักบรรยากาศอยู่เนาะ คนเฮายิ้มแย้มแจ่มใส อ่า เป็นกันเองเนาะ ผงสาลีก็ได้อย่า ก็มีคนห่อ ອ່າ ຄົນລື ເອີ ແຖວນັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍຄົນຈີນ ວ້າວ ນີ້ເປັນຮ້ານຂາຍຢາ ວ້າວ ແລະເມືອງທີ່ຢູ່ເທິງພູກໍແມ່ນເມືອງຫ້ວຍຊາຍອີກເນາະ ເມືອງຫ້ວຍຊາຍນີ້ຄືກັບແຂວງບໍ່ແກ້ວເດີ້ເດ້ ແຂວງບໍ່ແກ້ວ ນີ້ຢູ່ເມືອງເມືອງລາວເພິ່ນອ່າ ວິທີເພິ່ນປຸກເຮືອນໃໝ່ເນາະ ເພິ່ນຈະໃຊ້ໄມ້ຄ້ຳແບບນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍເທຄານເນາະ ເທຄານແລ້ວກໍເນາະ ແຕ່ວ່າໄມ້ໄມ້ທີ່ວ່າເພິ່ນເສີມເຂົ້າໄປກໍແມ່ນໄມ້ທຳມະດາເນາະ ເພິ່ນຈະຕັ້ງຕັ້ງໂຄງຮ່າງແລ້ວກໍຖອກຊີມັງແທ່ນດ້ວຍເຫຼັກໄປເລີຍເນາະ ເຫັນຫຍັງຄັບເຈົ້າກໍຕ້ອງເວົ້າ <laughs> ครับต้องเว้าให้พี่น้องฟังเบิดเนาะ ວ້າວ ແຕ່ນີ້ຫາຫຼວງນ້ຳທາ ຖ້າທາງດີ ເຂົາເຈົ້າວ່າຈະບໍ່ຮອດສອງຊົ່ວໂມງວ່າຊັ້ນເດ້ ເພາະວ່າອ່າ ແຂວງອຸດົມໄຊນີ້ກໍຖືກນ້ຳຖ້ວມເນາະ ທ່ານອາດຊິຮູ້ດີ ອ່າ ເດືອນເກົ້າທີ່ຜ່ານມາປີນີ້ແຫຼະເນາະ ຢ່າ ລາງບ່ອນເພິ່ນຍັງປົວແປງຢູ່ເນາະ ລາງບ່ອນເພິ່ນຍັງປົວແປງຢູ່ ຕົວຢ່າງຄືແຖວເມືອງຫຼາເນາະ ເພິ່ນຍັງແປງຢູ່ເດ້ເດ້ ແຖວເມືອງຫຼາເດີ້ ອ່າ ຂ້າພະເຈົ້າໄປເຫັນຊາກທີ່ວ່າຈາກນ້ຳຖ້ວມເປັນຕົ້ນແມ່ນກ້ອນຫີນບໍ່ ພວກໄມ້ໃຫຍ່ໆບໍ່ເນາະ ຍັງເຕັມຢູ່ນີ້ ທ່ານຈະເຫັນນີ້ ທາງລົງໄປເນາະ <laughs> ລົງໄປຫາເຮືອນເນາະ ກໍເປັນທາງ <laughs> ລົງໄປເນາະ You see the the house over here, the they are the uphill, downhills. Yeah, wow, that's the way I like. Yeah, Phongsali is uh, almost the same here. Phongsali uh, and Huai Sai is the same over here. Yeah, up and down hill. Yeah, wow. But the street, the road is uh is pretty. Yeah, if they keep uh you know protecting, yeah, don't let the big truck use it. Yeah, I think it's a it's a be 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 fine. Yeah, because right now it's a the truck from the China, yeah, they use a lot. Yeah, they use a lot นะพี่น้องนะถนนถนนอยู่อ่ะอืมเมืองไซนี่ แขวงอุดมไซนี่ก็ดีหลายเด้ดีหลายเนาะ yeah ก็ดีหลาย แถวนี้น้ำสิบ่ท่วมติเนาะว่าถนนยังดีอยู่นี่เนาะ ອັນນີ້ບໍລິສັດ L M ອາຫາສັງອະສັງຫາລິມະຊັບຈຳກັດຜູ້ດຽວ Wow. L M Real Estate. Wow. So Com C O L T D. Wow. Yeah, I saw some uh, English language, some Oudomxay, but you <laughs> you won't see uh, at the Boten. Uh, Boten hard to see the uh, English uh, language, only Lao and Chinese. Yeah. Right there. Downhill. Wow. <laughs> I don't know how how they build a house uh, down there. Yeah. Okay. Don't forget to like, comment, and subscribe with bell, please. Thanks in advance. ເນາະເນາະອັນນີ້ກໍມັນ the rice, the one kilo about twelve thousand and up. Yeah, not even a dollar. Yeah. ເນາະເຂົ້າເຂົ້າເຈົ້າເຂົ້າໜຽວປະມານ ສິບສອງພັນກີບ ຫາ ສິບຫ້າພັນກີບນະທຸກບ່ອນແບບນີ້ເນາະທຸກບ່ອນແບບນີ້ກໍບໍ່ແພງກໍບໍ່ແພງ ຖ້າທຽບໃສ່ຢູ່ອາເມລິກາແລ້ວກໍຖືກຫຼາຍເນາະເພາະວ່າເຂົ້າສ່ວນຫຼາຍເຂົ້າເຈົ້າເຂົ້າເຈົ້າເຂົ້າໜຽວເນາະກໍສົ່ງໄປແຕ່ອ່າບ້ານທາງພີ້ຫຼືປະເທດໄທເນາະໄປຕົກໃສ່ອາເມລິກາເນາະ ວ້າວເຮືອນນີ້ກຳລັງໃຫຍ່ຢູ່ລີນ່າຕັດຫຍິບອ່າປະມານນີ້ກໍຢາກຢາກວ່າມີເດ້ອເນຕົວນີ້ມັນພູໂທຄົນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຍ່າງມາຈົນໄດ້ເນາະຮອດພູໂທແຕ່ວ່າກໍເສຍບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າມີຜູ້ຕິດຕາມມາເນາະຜູ້ຕິດຕາມເຂົາເຈົ້າບໍ່ມີຄວາມສາມາດເຮັດໄດ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍເລີຍໂຈະຕົວນີ້ ເອົາໄວ້ໂອກາດໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະໂອເຄ Wow, the Puto the Puto Mountain. Yeah, I try to do that, to hiking up there. Uh, up about two hours, they said down about two hours, total four hours. So really I have uh, got no time, got no time. That's why I hold for this. Maybe next time. Yeah. Wow. Huge. Yeah, this is huge gas station. So thanks for watching. Uh, don't forget to like, comment and subscribe, please. Yeah ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະຢ່າລືມເດີ້ກົດໄລໃຫ້ຄວາມເຫັນກົດຕິດຕາມກົດກະດິ່ງດ້ວຍເນາະອ່າຂ້າພະເຈົ້າຂໍໂພສປິດຄລິບໄປພຽງນີ້ເນາະ Have a nice day, guys. ອ່າໂຊກດີເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ Bye bye.